สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งเดินทางมาติดตามตัวเลขกับนาเดอฝันแม่นครับ FC เนาะ งวดนี้งวดที่เท่าไหร่ล่ะครับ ทองมี3ดาว
งวดที่หก
งวดที่6เนาะครับเนาะเข้ามาแล้ว5งวดซ้อนครับ
ค่ะ
FC ตามต่อหน้าเดอเนาะงวดที่ผ่านมา63บ่ต้องกลับยากเลยครับ FC 63 63มาตรงๆครับเป็นผีเจ้าที่อยู่วัดครับเนาะเขียนเลขใส่นี่คือ ครับ ก็ออกครับงวด5 หางวดซ้อน งวดวันที่1กันยายนพศ2568ครับตามต่อนะเด้อครับฝันว่าผีผู้เฒ่ามาหามาบอกเลขขับรถคว่ำว่าซั่นครับ FC เลือดอาบน้ำมาเลยลงจากรถครับเปิดประตูรถออกมาบอกเลข2ตัวจ๊ะๆครับแล้วก็บวกกับทะเบียนรถนี่รถคว่ำนี่รถหกล้อคว่ำนี่สิเป็นเลขตัวใดเนาะสวัสดีครับนาเด้อครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเด๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าเดอสวัสดีค่ะ
ครับพี่น้อง FC นี่ครับตัวเลขของนาเด้อครับถือนะครับ อันเลขของนาเด้อนี่ตัดเลนก็ถือว่ามีโชคครับ 63ครับงวดที่แล้วครับงวดวันที่16 สิงหาครับ
งวดที่แล้ว 16 สิงหา
มา
68
ครับ มาตามต่องวดวันที่1
6363ค่ะเข้าตรงๆนะคะเนาะ
ครับ
เลขล่าง
เอามาพี่ครับนาเด้อ ก็สู่ FC นะครับรายละเอียดเป็นแนวไหนครับฝันแนวไหนแน่
ก็ฝันอีกแล้วครับ ฝันว่าขับรถ ไปขวมครับ ขับรถไปขวมแล้วก็ มีผู้อยู่ในรถแล้วก็คือเพิ่นอันนั้นน่ะครับ เพิ่นออกเบือนออกมาจากรถครับ
บืนออกมาจากรถนะ
แม่นครับ
ครับผม
เบือนออกมาจากรถเพิ่นว่าโอ้ย เลขมันสิคือจั่งใดน้อเลาว่าบัดนี้ ซื้อเบิ่งเด้อเลข57เลาว่า
บืนผู้เฒ่าบืนออกมาจากรถความนั่นนะ
แม่นครับ
ครับ อืม
ก็เลือดเต็มหน้าเลยล่ะว่าซั่นเถาะ
ครับครับ
เลือดเต็มหน้าเลาก็ว่าโอ้ยซื้อเบิ่งเด้อเลข57เลาว่า
ซื้อเบิ่งเด้อเลข57นี่
เลาก็สิเกี่ยวกับอายุเลานำก็บ่จักดอก
จังหวัดจังไดจังหวัดเกี่ยวกับอายุครับ
เพราะเลาก็ประมาณอยู่57นี่ล่ะหรือ75ปีนี่ล่ะคือมันสิเป็นจั่งซี้นะ
แนมเบิ่ง แนมเบิ่งอายุคนแล้ว
แม่นครับแนมเบิ่งหน้าตาแล้วประมาณนั้นล่ะครับ
แต่เพิ่นเว้าออกมาเองนั่นว่า 57ครับ
แม่นครับ เพิ่นออกมาแล้วเพิ่นว่า57เบิ่งซื้อเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
ครับ
แล้วก็ทะเบียนรถเพิ่นก็ อิหยังน้อวะ6อิหยังเกาะ6299นี่ล่ะเออ6299
ทะเบียนรถนี่6299
แม่นครับ
อืม เอาจดไว้ครับแอดมิน6299 ทะเบียนรถเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าทะเบียนรถหรือน่ะเด้อแนมเบิ่งเอง
แนมเบิ่งทะเบียนรถครับเห็นทะเบียนรถ
อืม มองดูเอง6299ทะเบียนรถแต่เพิ่นบอกนี่ 57น่ะเด้อนี่คิดไปว่าเพิ่นต้องอายุประมาณ57ปีแท้ๆ
แม่นครับ แม่นครับคือ
ครับผม
อันประมาณหน้าตาเพิ่นนั่นล่ะครับ
ประมาณหน้าตาครับผม อืมแล้วก็ผีเจ้าที่ออกมาจากวัดนั่นที่บ่าวแอมเราทงทายเป็นคลิปแรกนี่เพิ่นมาบอกเลขตัวใดครับน่ะเด้อ
45นี่ล่ะครับ
45
แม่นครับเพิ่นนำไปบอกอีกล่ะ
อืม
อืม
45ครับ
แม่น
เพิ่นตามไปบอกเนาะ
ตามไปตบทะเบียนรถ
ครับ
ครับ ฝันเกี่ยวกับเพิ่นอีกบ่
งวดนี้บ่ได้ฝันครับ
บ่ได้ฝันเลยเนาะ
เออ ครับ
ก็มีแต่เป็นคลิป
ฝันเห็นคลิปแรกคลิปเดียว
แม่นแม่นครับ
คลิปแรกคลิปเดียว 45งวดวันที่1กันยายนนี่ครับ
แม่นครับ นั่นล่ะเพิ่นนำไปบอกอัน45นี่ล่ะ
ครับพศ2568นี่
ครับ
คันถ้าแม่นทะเบียนรถนี่เฮาสิตัดเลนแนวใดครับน่ะเด้อ6299นี่
แม่นก็ตัดเป็น299หรือ629เพิ่นครับ
โอ้ตัดเลนแนวนี้เนาะ
ครับ
ครับ
29หรือ69เพิ่นน่ะ
ครับ9669เนาะครับผมอยู่ในนี้ล่ะหางวดซ้อนแล้วพี่น้อง
แม่น
อาบ่าวแต้มต้องมี3ดาวถามหยังครับ
เลขทะเบียนรถ
เพราะว่า
เลข9กับเลข6นี่มันก็ตัวเดียวกันมัน
ครับ
ก็ซื้อ2992 2662หั้นแหล้วเนาะอยู่หั่นน่ะ
คันถ้าแม่นเล่น
9669เนาะ
ครับเอาตามนี่ล่ะครับ
แม่น
เล่นง่ายๆครับน่ะเด้อฝันสั้นๆ
ครับ
ค่ะ
คำนี้
ครับ
ผู้เพิ่นบอก57นั่น รู้จักอยู่ค่ะเพิ่นเป็นผีหรือเป็นคน
เพิ่นก็บ่อันนั้นดอกบ่รู้จักเพิ่นดอกครับ
บ่รู้จักกัน
บ่รู้จัก
แม่น
ก็สิเป็นดวงวิญญาณต่างๆน่ะเพิ่นมาให้โชค
แม่นแม่น
อาจเพิ่นสิขับรถแหกโค้งอยู่แถวนั้น
เพิ่นตายแล้วบ่จักเนาะ
แม่น
แม่นตั่ว
แม่นล่ะครับ
อืม
เพราะว่าเลือดเต็มหน้าเพิ่นเลยนะ
เลือดเต็มหน้าก็ผีคักๆนั่นแหล้วน่าเนาะน่ะเด้อเนาะ
ครับครับ
โอ้57หรือว่า 75นี่ล่ะว่าติ
ครับ
ครับ
แนมเบิ่งหน้าตาเพิ่นน่ะ
ครับ
ครับ
งวดวันที่1ครับ FC ทะเบียนรถ6299เลข2ตัว57แล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นผีเจ้าที่45ครับเนาะขอบคุณนะเด้อครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าเด้อขอบคุณค่
ขอบคุณครับน้าเด๋อขอบคุณครับ
ครับผม กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ครับ
ะ
FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ